หันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาทังสุรเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานาเจทานัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาจาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนา ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้ง10ป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน